สวัสดีครับและนี่ก็คือเกม XO นะครับผมมาผมจะบอกให้ว่าผมนี่เชี่ยวชาญในการเล่น XO มากเลย มาใครจะมาเล่นกับเราบ้าง มาสิ ใครเริ่มก่อนอะ เราเหรอ มาฉันลงตรงนี้ แกลงตรงไหน เขาลงตรงนั้นนะครับไอ้พวกนี้นี่อย่ามายืนเดินเล่นบนนี้ดิ เราจะต้องหลอกล่อนะครับ ผมว่าผมน่าจะชนะ คุณเชื่อไหมผมเนี่ยเทพ XO มาก เรียบร้อยเจ้าโง่โดน <laughs> เรียบร้อย ชนะแล้วจ้า <laughs> เอาอีกไหมล่ะ เราลงตรงนี้นะ ลงนั้นเหรอ โหเขาลงตรงนั้นเว้ย ผมลงตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ ลงอะไรตรงนั้นเล่านี่ชนะเลย <laughs> อะไรของเขาวะ ลงตรงนั้นเหรอ งั้นเราก็ ลงไหนดีวะเดี๋ยวนะขอคิดแป๊บหนึ่ง ลงตรงนี้ อ่ะ ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ ดักเลย มันก็ต้องลงตรงนี้ดิใช่ไหม เอ้า ไอ้นี่มันเล่นไม่เป็น มันเล่นไม่เป็น <laughs> เอาเราลงตรงนี้มันปาใส่เราเหรอนี่ไงปาคืนปาใส่ปากลับ โอ้ยไปแล้ว ไอ้นี่มันเล่นไม่เป็นนะครับ เราไปหาคนเก่งกว่านี้ดีกว่า มาใครอยากเล่นกับเราบ้างขึ้นมาเลย ลงตรงนี้เหรอ ลงตรงนี้เราเป็น X นะครับ เขาจะดักเราไหม งั้นผมตรงนี้ เรียบร้อย <laughs> เงาอะไรมันลอยผ่านหน้าวะ ตาเราแล้วอ่ะลงตรงนี้ มีแต่คนเล่นไม่เป็นหรือไงวะอุ้ยไอ้นี่มันดัก ฉลาดฉลาด เฮ้ย โอ้เสมอเสมอ ตรงนี้ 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 เรียบร้อย <laughs> ชนะ ตรงนี้ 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 เรียบร้อยโอ้โหบอกแล้วไม่มีใครชนะผมมาเกมเนี้ยผมโคตรเทพเลย นี่เพราะว่าเมื่อก่อนเล่นกับหลานบ่อยนะครับอุ้ยชิบหายแล้ว โอ้เรียบร้อยมันดัก โอ้แพ้รอบแรก มาดิ มา จะเอาเหรอ นี่ไง ลูกสูตรนะครับ ก็คือการวางแบบ คือผมแทบจะการันตีชนะเลยถ้าผมได้เล่นเป็นคนแรกอะ แต่แบบนี้ส่วนใหญ่จะเสมอครับ เสมอ มา เราคนแรกอ่ะลองตรงนี้ดูปึ๊บแล้วก็วางตรงข้ามนะครับโชะก็จะวางตรงนี้เราจะดักตรงนี้นะครับแล้วเราก็ชนะได้ทั้งสองทาง <laughs> เรียบร้อย ถ้าเขาเล่นแบบนี้เราลองแบบนี้ดูไหม อ่ะ ดักตรงนี้ ปึ๊บ เอาเรียบร้อยดีนาย โอ้มันดักเว้ย ไอหมอนี่ใช้ได้ครับชำนาญ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้เล่นเป็นคนแรก เราก็จะ มันไม่ดักอะไรเราใช่ไหม ตรงนี้ <laughs> ลองตรงกลางดูอะ คือผมไม่ถนัดเป็นเล่นคนที่สองนะครับ ถ้าเล่นคนแรกนี่ได้อยู่ ส่วนใหญ่ถ้าเล่นคนที่สองก็ เสมอ นี่เสมอ แต่ถ้าได้เล่นเป็นคนแรกเมื่อไร เรียบร้อยแน่นอนไอ้น้องบอกเลยว่าไม่ชนะพี่ <laughs> นี่จำลูกสูตรไว้นะครับเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้ ถ้าได้เล่นเป็นคนแรกนะจริงๆมันน่าจะมีสูตรแบบว่าถ้าได้เริ่มเป็นคนที่สองด้วยแต่ว่า เนี่ยแพ้ อ่ะพี่จะสอนสูตรให้ เลือกมุมนะครับมุมหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เลือกมุมอีกมุมหนึ่งอุ๊ยแต่ถ้ามันวางตรงกลางแบบนี้ผมว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับ น่าจะไม่ได้ มันรู้สูตรผมแล้ว มันดักกลาง งั้นเราดักกลางมันบ้าง ปุ๊บ เลือกมุม ตรงนี้ ปุ๊บ ตรงนี้ วิธีการแก้ก็คือวางกลางถ้าเราวางมุมแบบนี้ปุ๊บถ้ามันไม่วางกลางโอเคอย่างนี้ชนะแน่อ่ะเลือกมุมลงมุมตรงนี้นะครับทีนี้เหลือ2มุมแล้วเราจะลงมุมไหนก็ได้อ่ะลงไป ปุ๊บ เพื่อการันตีชัวร์นะครับเราก็เลือกมุมตรงข้ามเลยนี่เราสามารถชนะได้2ทางพอมันดักนี้เราก็ลงตรงนี้เลย นี่ อุ้ยมันวางริมนี้ว่ะ มันไม่วางมุมนะเอาลองตรงนี้ดู ตรงนี้ มันดักอะไรผมไหมเนี่ย ถ้าไม่นี่ผมชนะเลยนะอ่ะ เลือกมุม แล้วเราก็เลือกมุมฝั่งตรงข้ามครับนี่ ปึ๊บโอ้โหมันดักเว้ย ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ผมพลาด เอามุมใหม่ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้า แล้วนายปล่อยให้เราชนะ <laughs> อ้าวชนะเลย เราก่อนตรงนี้ แล้วเราก็เลือกมุม หรือว่าไม่ใช่มุมตรงข้ามวะเดี๋ยวนะแทนที่ผมจะเลือกมุมตรงข้ามผมลองเลือกมุมตรงนี้ดู อ่ะ อ๋อให้มันมาดักตรงนี้ แล้วเราก็มาตรงนี้ครับ ชนะได้2ทาง โอเคตอนนี้ผมน่าจะได้สูตรใหม่มาเพิ่มแล้วครับ เลือกมุม ตรงนี้ มันดักนี่วางนี่ อ้าว ชนะดิอย่างนี้ <laughs> สมองเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับฝั่งนู้นเริ่มงงเอาลงตรงนี้ เราก็จะเลือก ข้างเดียวกันแต่ว่าเราจะไม่ไปทางนี้นะครับเพราะมันลงแล้วเรามาทางนี้ดีกว่า แล้วเราก็บังคับให้เขาต้องลงตรงนี้แล้วเราก็ลงตรงกลางทีนี้เราชนะได้2ทางลงตรงนี้เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ลงมุม ลงกลางลงกลาง ตรงนี้ อ่ะ มันดักหมดแล้วเว้ย เสมอ โอเคฉันชนะ13ตานายชนะแค่3เองอ่ะเพื่อน นายไหวปะเนี่ยปาใส่เลยนี่นี่นี่ ลงนี้ ลงตรงนี้นะครับเพื่อการันตีให้เขามาขวางเราตรงนี้ นี่มันต้องลงตรงนี้แล้วเราก็ เลือกนี่เลย แล้วก็ชนะ <laughs> โอเค ลงตรงนี้ลงกลาง ตรงนี้ โอ้ผมพลาดเองโอเคไปดีกว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเกมก็ประมาณนี้อ่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าเอ้ย